สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ออร่าจากช่อง FoonThong จะมาเล่านิทานก่อนนอน ให้น้องๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่จะมาเล่าเรื่อง สุนัขกับเงานะคะ เดี๋ยวพี่จะเริ่มเล่าแล้วนะคะ สุนัขกับเงา สุนัขตัวหนึ่งมีนิสัยขี้ขโมย วันหนึ่งมันเดินเข้าไปในตลาด และพบกับเนื้อชิ้นใหญ่วางอยู่ มันจึงคาบเนื้อชิ้นนั้น แล้ววิ่งหนีออกมา เมื่อถึงกลางสะพานมันชะโงกหน้าลงไปมองในลำธารพลันเห็นสุนัขตัวหนึ่งกำลังคาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่าที่มันขโมยมา จึงคิดในใจว่า โอ้โห ทำไมเจ้าสุนัขตัวนั้นถึงมีเนื้อชิ้นใหญ่กว่าข้าเสียอีก ด้วยความโลภอยากได้เนื้อชิ้นนั้น มันจึงเห่าสุนัขตัวนั้นเพื่อหวังจะแย่งเอาเนื้อชิ้นใหญ่ที่ใหญ่กว่ามาเป็นของตน ทันใดนั้นเอง เนื้อที่คาบอยู่ในปาก ก็ตกลงไปในน้ำ ซึ่งกว่าจะรู้ สุนัขกับเนื้อชิ้นนั้น เป็นเงาของมันเองก็สายไปเสียแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมาก ลาภหาย จบแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องสุนัขกับเงา ก็น้องๆก็อย่าโลภนะคะ วันนี้ก็พี่ก็ขอลากันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะน้องๆ แล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ ในช่อง FoonThong นะคะ ฝันดีนะคะน้องๆ บ๊ายบาย